กินกับไข่ก็แซ่บแล้ว ห้าฟอง ต้มห้าฟองแล้วย่านบ่อิ่มนะ สวัสดีจ้า ช่อง นู๋เอ๋ Channel มื้อนี้จะพามากินเมนูง่ายๆพี่น้อง ไข่ต้มพี่น้อง ใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสใส่พริกป่นจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็หน่อไม้สดจ้าพี่น้องจ้ามากินกับข้าวเหนียว มื้อนี้บ่มีหยังจ้ามีแต่ไข่ต้ม กินบ่นี่ กินไข่ต้ม <laughs> หมอบอกว่าให้กินได้แต่ไข่จ้ะหมอบอกว่า อัน อย่าไปหากินอย่างอื่นเด้อกินได้แต่ไข่กับปลาพะนะโอ้ยเนาะ อืมพริกก็ห้ามกินห้ามทุกอย่างจ้ะพี่น้องจ้า อันเขาเจ้าก็โทรมาถามว่ากินอีหยังแหน่บอกว่ามื้อวานกินไก่กินหยังจั่งซี้เขาเจ้าก็ว่า ให้เน้นไข่กับปลาจ้ะ บ่เคยเป็นเดะเป็นโรคกระเพาะแล้วสิมาแบบหายใจบ่อิ่มจั่งซี้พี่น้องเพิ่งเป็นหมอว่ามันเป็นหลายมันก็เลยแบบ หายใจบ่อิ่มกินแบบของรสจัดของแสลงใช่ปะ อื้อหือ กินกับไข่ก็แซ่บแล้ว สิเอาหยังมาถ่ายคลิปกินแต่ไข่กับปลาเนาะ แต่มันก็บ่ได้ยากดอกไข่อะเพราะว่าเอมักกินไข่อยู่แล้ว ห้าฟอง ต้มห้าฟองแล้วย่านบ่อิ่มนะ อืม นี่สิได้ไปเอาน้ำปลามาใส่อีกเด้ก็จืดแท้ ใส่น้ำปลาอีกก่อนพี่น้อง โอ้ย กะว่าเจ้าของหายแล้วเนาะโรคกระเพาะเนาะมันบ่ปวดท้องบ่อีหยังกับ เพอเลอเลยจ้ะ แต่ก่อนเป็นกะ บ่อัน บ่จุกคอหายใจบ่อิ่มจั่งซี้บ่เป็นเด้โรคกระเพาะสงสัยจะได้โรคมาเพิ่มอีกอันนึงจ้าคือโรคกรดไหลย้อนจ้าพี่น้องจ้า มีโรคเพิ่มอีกจ้ากรดไหลย้อนมันเป็นพี่น้องกันเด้อกระเพาะกับกรดไหลย้อนนี่เป็นพี่น้องกันพี่น้อง ไผเป็นจะจะฮู้เด้อโรคกรดไหลย้อนน่ะพี่น้องมันทรมานอีหลี อืมโรคกระเพาะคือกัน ทรมาน เอ้า เอกินเผ็ดบ่ได้มาปีนึงอะพี่น้องงดกินเผ็ดเลยเป็นกระเพาะอย่างหนักไปที่นี่กินได้ไปที่นี่ไม่กินได้ ก็เลยจัดเลยจ้ะ ว่าแม่นมันหายแล้วมันบ่หายขาดจ้ะ แค่มันทุเลาคือเฮาแบบคาล้ำกันกินมันก็ทุเลาเองที่นี่เฮามาสับเผาไหม เพอเลิกเลย <laughs> มันก็สิหายใจบ่อิ่มเป็นบางช่วงพี่น้องมันบ่ได้แบบเป็นตลอดเวลาดอก ปวดไปเบิดได้ปวดคอปวดหัวแบบปวดไปเบิดไผก็ว่าอันคือเหมือนบ่ป่วยเนาะแบบก็สนุกสนานร่าเริงคือเก่าจ้ะเฮาอย่าไปเครียดกับมันปล่อยมันพี่น้องมันสิเป็นหยังก็ปล่อยให้มันเป็นเนาะอือเนาะใช้ชีวิตปกติจ้ะ อือหือเลิศเลิศมากเลิศมาก
กางเกงตัวนี้พอดีเลย
คือกำนันเนาะมันน่ะข่อยว่ามันเจ้าไปแบบไปอันหาเสียงกำนันบอกจ่อยๆอยู่คือเรียกแหละเนาะบิดกระดุมอีกเม็ดนึงมันสิได้คือกำนัน
ใครไม่ไปโรงเรียนอีกแล้วเนาะ
<laughs>
นะไหนบอกว่าจะไปโรงเรียนวันนี้ฮะทำไมไม่ไปโรงเรียนครับ ไหนบอกลุงว่าจะไปพรุ่งนี้วันนี้
อืมไปหาฟอสไปละอืมแบบ เจ๊ไปหาซื้อปลาไปตลาดไทยสิริ หาซื้อปลามาไว้ก่อน อืมอิ่มไม่ไหวเขาเบิกบ้านบางใหญ่ ใครหาฟ้องจะไปจ้ะ ครับ ปกติกับเป็นคนมากินไข่ต้มกับข้าวเราจะพี่น้องจ้ะไม่ได้ซีเรียสอย่างเลยแบบกินได้ เพราะว่า มากินไข่ต้มคลุกข้าวจ้ะพี่น้องคลุกคลุกข้าวเลือกข้าวเหนียวมาจังสิจะหยอดน้ำปลาลงไปใส่ผงชูรสใส่พริกลงไปน้อยนึงจ้ะ อิ่มละจ้าอย่าถ่ายคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง YouTube นู๋เอ๋ Channel แล้วก็แฟนเพจ Facebook เนี่ยเด้อจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า